สวัสดีครับทุกคนนะมาพบกับพี่ตั้มอีกครั้งหนึ่ง กับพี่ตั้มคนกับไม้นะครับ วันนี้พี่ตั้มจะพามาขยายพันธุ์ ออเรียด่างเหลืองนะครับนี่ ออเรียด่างเหลืองนะครับนี่นะครับ สวยไหมครับ ขยายพันธุ์ออเรียด่างเหลืองนะครับง่ายๆเลยนะครับ เหมือนกันนะครับพี่ตั้มได้ทำการนะครับ ล่อรากนะครับจากรากอากาศนะครับ ให้เขามีรากฝอยไว้นี่นะครับ นี่คือรากฝอยเนาะ เราก็จะทำการนะครับ ตัดข้อเลยนะครับ ตรงบริเวณนะครับ ราก ฝอยนะครับของเขานี่นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับเนาะ นี่นะ ครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ทายานะครับทายา นี่ เหมือนที่พี่ตั้มเคยบอกนะครับยาถ้าเรา ซื้อนะครับตามร้านนะขายต้นไม้หรือแอปนะครับหรือไม่งั้นเราก็ใช้ปูนแดงนะครับปูนแดงปูนเคี้ยวหมากเนี่ยได้เหมือนกันเนาะ นี่นะครับเราก็จะได้แบบนี้ ออเรียด่างเหลืองนะ สาเหตุที่เรานะครับล่อรากอากาศนะครับให้เขามีรากฝอย เพื่อที่จะง่ายนะครับ แล้วก็การ นะครับ เจริญเติบโตต่อนะครับรวดเร็วขึ้นนะครับ คือเปอร์เซ็นต์ในการรอดของเขาคือนะครับ 100% นะครับชัวร์ นะฉะนั้น ให้เรานะครับ พี่ตั้มแนะนำให้เราล่อรากอากาศนะครับก่อนนะครับให้มีลักษณะแบบนี้นะครับ จะส่งผลในการนะครับ ชัวร์มากกว่านะครับ นี่แบบนี้ที่เหลือนะครับทิ้งไว้ให้แห้งแล้วเราก็มานะครับเตรียมวัสดุปลูกกันนะครับวัสดุชำกันเลยเนาะ นี่หลังจากเราเตรียมวัสดุปลูกนะครับ รองก้นด้วยถ่านหุงต้มนะครับวัสดุปลูกก็ ดินใบก้ามปูหมัก หินภูเขาไฟ มะพร้าวสับเล็กแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับนิดหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าเนาะเรามาทำการปลูกกันเลยนะครับหลังจากแห้งแล้ว นี่นะครับ เขามีรากอากาศที่เป็นรากฝอยอยู่แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์ในการรอดของเขาก็จะสูงขึ้นเนาะ นี่นะครับ เราก็จะได้เพิ่มนะครับขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับนี่ ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ สำหรับการนะครับเลี้ยงไม้ด่าง พี่ตั้มก็แนะนำนะครับอย่าให้เขานะครับโดนแดด 100% นะครับ เลี้ยงใต้สแลนนะครับ70 หรือ 80 นะครับในอากาศที่ปลอดโปร่งนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนอยู่ในลักษณะอากาศชื้นแล้วก็เย็นนะครับจะทำให้ใบของเขาใหญ่นะครับ เขาสมบูรณ์เนาะ ระวังนะครับระวังเรื่องแดดนะครับเพราะว่าแดดแรงทำให้มีอาการใบไหม้ได้นะครับ ดังนั้นนะครับก็ให้ระวังแล้วก็ศึกษากันให้ดีนะครับเกี่ยวกับไม้ด่างเนาะ สำหรับการขยายพันธุ์ออเรียนะครับด่างเหลืองก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับ ใครที่ชื่นชอบฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจนะครับกันด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ ในคราวหน้านะครับว่าพี่ตั้มจะพามา ทำอะไรกันอีกสำหรับวันนี้ขอบคุณ ทุกกำลังใจที่รับชมขอบคุณมากครับบ๊ายบาย